ไม่เห็น
มันเมิด
มา
โอ้ยหมดคันกด
จะเอานี่ที่จากหมดนะ
เห็นอยู่ ถอดเก่งๆกันเด้อ
อ่ามันได้เฮ็ดแล้วเลยอือ
สมมติคันสิบกัดหีกบ่
มาปลาไปไป
ถอดทรงไว้หมดคันสิบกัดฉันบ่
เป็นยังไง
กับพ่ออยู่ได้อล่ะ
สู่ของอามาล่าดอก
ของอามาล่าง่ายบ่
ว้ายไก่นะคะ ว้ายแดดเริ่มออกแล้วมัน
เออ
แต่แค่นี้กับบริไส้นี่
บ่ต้องใส่มัน
แหล่มาแล้วพ่อแม่ก็บริเคยพาเห็นแบบนี้จะเธอ
เกิดแต่ท้องพ่อท้องแม่มาก็ได้บ่
แม่นยังพ่อแม่ตายป้าก็เฮ็ดเอง
สุด
พี่น้อง
สุดสามเข่า
สุดสามข่าวของนางผีแต่ละนางกสิพาดโพนเลยค่ะ
โพดว่าหยาเลยได้ไฮนี่ละมึง
เอาสามไปสามไปมากันจนมูสิขึ้นแหละ
อ้าวเพื่อจะสิ
โพดโพ
พี่กล้าเนาะ
เฮ็ด
กินแล้ว กินยังมากินถ้วยแล้วกินข้าวเพลแล้วกินข้าวเช้าสามเสโลดแถวหญ้านะกะ
ข้าวเช้า
อาตีนเหยียบเหยียบยิกยิกลงโลดค่ะคุณพี่
หญ้ากับพ่อหญ้าเนาะโอ้ย
ห้างทางใจน้ำหมวกไปเลยคอยดีดิถามกระถามใส่หญ้าพี่น้องค่ะ
หญ้าก็หญ้าหลายกระดอก
อืมห่วยมันหลายกว่าหอดเข่าหมดแล้ว ยาในสิลายกว่าหอดเข่าวันนี้ก็วันดีค่ะ คุณหญิงพี่เจี๊ยบ
เลิกงามยามดีว่าสิเลิกงามยามดีด้วยนี่
มาช่วยค่ะ เธอเธอไม่ได้ตั้งใจมาช่วยดอก เธอว่าสิมาเล่น
โดนบังคับ
เธอว่าสิมาเล่นแล้วก็เลยแบบว่าขันมาเล่นแล้วก็ต้องลงมาซอยค่ะฉันก็บ่ให้เล่นน้ำ ฉันเธอก็บ่มีหมู่
ขันบ่ซอยมันมันก็บ่ให้เล่น
เพิ่นก็บ่มีหมู่อะถ้าเพิ่นอยาก
ขันบ่ซอยมันมันก็บ่ให้เล่นน้ำฉันก็เลยจำเป็นต้องซอยมัน
ถ้าเพิ่นอยากเล่น ถ้าเพิ่นอยากเล่นน้ำเขาเพิ่นก็ต้องซอยเขาถ้าเพิ่นก็บ่เล่นน้ำเพิ่นเพราะว่ามันบ่มีผู้คบเลยเด้พี่น้องเอ้ย
เบิดเลยบ่
เออผู้คบกับไก่กันห้าสิได้พ่อกัน
ว่าสิช่วยมึงไปหาโทษการรับจ้างเด้อเถอะ
แต่ละเทื่อแต่ละ ตอนกล้ารับจ้างไป
กูอยู่แถวบ้านฉันนะครับจ้างโทษการจ้ะ
ขอนั่นแหละ
ผู้ละหาบะ
โอ้ยยามไปฉันนะขอยอมเด้อ
ฉันตายก่อน
อืมขอยอมนะคะ
อันร้านฉันเนี่ยอันนี้แม่เจี๊ยบเป็นว่าเจ้าสิไปน้ำเขาอยู่บ่
อืม
ไปทำไมวะโอ้ยเป็นว่าเจ้าจะไปก็ยากเถอะเป็นว่าเป็นหยังถ้าพี่ชาติไปห้ามเจ้ามาแต่นะ ร้านฉันว่าอุ้ย
แม่นความบ่คุ้มดอกนะพี่น้องเอ้ยน้อยบ่พอหัดคายาสับ
จะสิไปหรือบ่อันนี้งั้นจะไปรับจ้างน้ำข้าวนะเพิ่นว่าไปทางนี้ว่ะโอ้ยเพิ่นว่าเจ้าจะไปก็อย่าเถาะ
แต่ซ้ำหอบสังขารไปมาแต่ละมือนี่ก็พอตายเลยเนาะสิไปหารับจ้าง
อยากหัวบักบิกมันว่าโอ้ย
ก็เว่าถือปะนั่นแหละ เจ้าเท่าหอมตายเลยได้ป้า
เบิดตาเอินแม่
อื้อ
โอ้ย
แต่สิได้กินได้หยำอยู่บอกครับพี่น้องเอ๋ย
เพิ่นนะ ฟังเสียงว่าปะโทว่ากูคือสิขี้ให้ปะนั่นบ่บิ๊กเอ้ยบ่โอ้ยเพิ่นว่า
ว่าหันเถอะหญ้ากระตีนเหยียบย่างลงซื้อเลยพี่น้องเอ๋ย
ก็บ่ได้ฉีดอันคุ้มมันตอนนั้นบ่
ย่างมาทันมันฝนตกแล้วก็บ่ได้ไปพุ่งจักจังใดให้เขาซื้อมาไว้อยู่
ถ้ามันคุ้มไว้แต่ปุ่นแล้วก็แล้วเนาะก็ใครอยู่ดอกหญ้ามันหญ้าอันนี้หญ้าบ่
อืมจำไป
ฉันดับหน้าไว้บ่
มากับมาสวยสิมาเล่นน้ำอืมไป ไปเร็วๆทำงาน
จะฉลาดบ่ติ
จะช้า มาเล่นน้ำโมกันฮะ
โอ้ย มาเล่นน้ำก็บ่ได้เล่นซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อ
มาเล่นน้ำโมกับมาสวย
มันบังคับให้ดำหน้าซอยมันอีกนี่
บ่ว่าแล้ว สันบ่ได้เล่นน้ำข้นได้
ถ้าบ่ดำหน้าซอยมันมันก็บ่ให้เล่นน้ำ
สำได้สำ สำได้สำหนึ่งบ่ได้เว้าน้ำข้นได้นี่บ่คันบ่เฮ็ดเวียกซอย <laughs> ทำไปอย่าบ่น คุณไม่ต้องบ่น
บ่ได้บ่นเด้อล่ะเว้าให้ฟังซื่อๆ
เดี๋ยวฉันสิขาไก่สู้โอ้ยสิขาสู้ไก่กิน เพราะว่าฉันบ่มีไก่ฉันจะฆ่าสู่ไก่กินค่ะ
เอาตัวใหญ่ๆเด้อมันจะสิกินเบิด
บ่ได้ลงไปหายางบ่แถวห้องนะ
เอาได้
ห้องหน้าเธอเลย
บ่บ่บ่มี
เดี๋ยวเรามีเห็ดมีหอนออกพี่น้องเอ
เอ้
ย
อมื้อเช้านี่ก็ซื้อเฮ็ดในตลาด
เอามีกระบอก
เฮ็ดอิหยังก็เฮ็ด
ลืมว่าวันอาทิตย์ลืมไปลอดตลาด
เออ น้องสาวฉันมาจะก็แกงเฮ็ดเพื่อสิแล้วฉันจะได้มานี่
ตื่น ตื่นตีห้าอยู่แต่ว่าลืมว่าวันอาทิตย์ผู้เมื่อมะตีห้าฉันก็ไปหายางเลาะตลาดเลยเด้
ไปเบิ่งดูอีนี่ปะเธอมันเด้งออกหรือบ่
เสียดายจัง เสียดายจังฮ่าไปแล้วก็ไปตรงโน้นค่ะก็ไปอีก
ไหนตรงไหนจ๊ะ
นู่นไงที่มันหัวล้านล้านๆน่ะ
ฉันเทนเอาก้าก่อนติล่ะ
บอถือเอา ถือมาเงาเอ้ยมีแต่หยาแต่ยุก
โอ้ยใจสิเบิดแล้ว
มีแต่หยาแต่ยุกค่ะ
ก้าแล้ว
มีแต่ยุกแต่หยามีแต่หยาแล้วก็ยุกยุกยุกวางน้ำหมวกเลยพ่อตาย
ใกล้จะหมดก้าแล้วเด้อ
ปุ่มใส่บ่ให้มันเบิดไว้
บอสจะกระหยอกให้อยู่
ปุ่มใส่เลยค่ะ
ฉันก็หยอกให้อยู่เด้อ
มันจะก่อใหญ่แต่ว่าฝนตกมาใส่แล้วมันก็ร่มบัวเบี้ยบัวเบี้ยสับพี่น้องค่ะ
มันก็ไข่ได้มาสามนั่นนี่ก็ไข่อยู่เนาะ
อืม
อย่างอัน
ขันสามไปบ่
หน้าแกนๆกูบ่เอาน้ำเด้อค่ะบ่ให้เล่นกูก็เมื่อแล้วเด้อ
บ่ให้เล่นกูก็สิเมื่อนะบ่
ไม่ให้เล่นกูก็เมื่อบ๊ายบายเด้อค่ะหน้าแกนน่ะ หน้าลมจะสิกับพ่อสามอยู่ดอกพี่น้อง
ค่ะมันลมอยู่ค่ะแต่ว่ามัน มันมีหญ้านี่แหละ
สามใบเบิดเทื่อห้าย่ามแรงเนี่ยมาเล่นน้ำมันแล้วก็
เออ
ข้าวน้ำมัน
พอได้กินข้าวน้ำอยู่แล้วบ่
พอได้กินข้าวน้ำมัน
อ่า
ปกติอยู่อยู่ใกล้ๆกันกับค่อยได้มาดอกเนาะ
ค่ะฉันนึกว่าเธอตายไปแล้วนางดอย
ฉันยังไม่ตายนะ
บริออก
ฉันตายยาก
บริออกเคลื่อนออกซ่านพี่น้องเอ้ยเขาก็เห็นนาง
ฉันเก็บตัว แม่ฉันบอกค่อยสบายเลยฉันก็บ่ค่อยอยากได้ไปใช้เธอ
อาจีหอยชาแดดออกแล้วพี่น้องคะ
เดดโลด
อ้าวทำไมมันเป็นมัวมัวๆโอ้
หน้าฉันบ่ค่อยเปิดสว่างเลย
อืมทำไปทำไป
อย่าบ่น
ถ้ามันเหนื่อยก็ร้องเพลงก็ได้ ร้องเพลงให้พี่
เชงเชงเป่าตาเรลคอยมา
รอไผแบบนี้ ไผสิมา
จังว่า
ก็มีแต่สองพีนี่แหละไผสิมาซอย
คือว่าสิมีคนมาซอยก็เลยจะเงอจะแงหาอยู่
บ่มีดอกค่ะ ห้องให้ตายก็บ่มีค่ะ อย่ามาลามันห้องหาผัวมันแต่หันมานี่มันยังบ่ได้มีอยู่ค่ะ
ผัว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 
อย่างเธอมันต้องอะไร อะไรวะ
น่ะเห็นบ่เส้นน่ะมาอันสองกามแป๊บเดียวเบิดแหละ
ของปุ่มใส่เฮ้ย
บ่ได้ฉันใจสองต้นสามต้น
อย่างเธอมาต้องร้องเพลงว่าบ่อยากเท่า เกิดมาโดนจนคนเอิญแม่ป้า อย่าเอิญเถิดนามันบันทอนจิตใจ เอิญว่าคนดีอ้อเอิญผีก็ได้ <laughs> จะเรียกได้ไหม แม่นี่บ่อยากเฒ่า ชื่ออย่างใสนางสาวย้อนบ่ทันมีผัว กินเด็กแล้วอมตะ นางเกียบกะว่านางสีกะเบา
แม่นบอก
แต่ขั้นไปกินกระเทยเท่า
เป็นจังไดไป
เจ้าให้กะสิตายไว้
โอ้แม
บ่แม่น่บ่แม่นสิอายุยืนได้
อายุยืนตัว
แห้งตายไว้ กินของแก่โอ้ยฮอดแล้วล่ะพี่น้องสิได้ขึ้นเลยแหละ แดดเริ่มออกแล้ว
แล้วให้นี่ก็ขึ้นแล้ว
ผีย่านแสงค่ะ
แสงมาต้องลบวะ
เออโดนแสงอันกล้าบ่ได้ค่ะถ้าแสงอ่อนๆพอได้อยู่ ต้องกลับหลุมนะคะคันแดดแห้งหลายก็ได้ เอาเบิดกาที่เอื้อยท้อนนี่แหละ
เฮ้เรือเท่านี้ละ
เออหญ้ากับพ่อหญ้าโอ้ยข้าวงามคือหญ้านี่ดิ
จะซ่อมไปซ่อมมากระม่วนอยู่ด้วยล่ะเพราะเหตุอยุซ้ำนี่คันบ่เดดนะ
เออ ขันมวนแล้วก็มาสามน้ำซูเมอร์มืออื่นก็มา
จ้า
ฉันว่ามันมวนป่านนั่นแล้วก็ได้
คันมันบ่เดดหมดซ้ำนี่นะเพราะเหตุอยู่ด้วยเถอะ
เออ แต่ว่าฉันก็ไม่ได้ลงแต่เช้าเนาะฉันก็จะสาย
ด้านอยู่ติดกันนะก็ยังลงสวย
ว้ายเฮ้ยกับคนสวยเนาะ
กูหูแล้วว่ามึงสวยมึงก็อย่าไปสวยนะมันติล่ะ
สวยมาแต่พ่อผู้บ่ว่านะได้พ่อชื่อสวยค่ะ
ที่บอกว่าสวยนี่ว่าสวยเลิศประเสริฐสี
ค่ะ แม่ชื่อเสิร์ช
คือแม่แม่ซื้อประเสริฐ
พี่น้อง พ่อเนี่ยชื่อผู้หญิงบัดแม่เป็นชื่อผู้ชาย <laughs> พ่อชื่อสวย แม่ชื่อเสิร์ช
นายประเสริฐ
ก็เลยแบบสวยประเสริฐสีค่ะ นางเสิร์ชนางประเสริฐค่ะวะข้าวสวยค่ะวะ โอ้ยตั้งชื่อกันเนาะคนสมัยก่อนหาตั้งชื่อผู้หญิงไปใส่ชื่อผู้ชายพี่น้องเอ้ย
เขาบ่จะเขาบ่เขาเจ้าบ่ฮู้จักได้ว่าเออซื้ออันนี้ผู้หญิงซื้ออันนี้ผู้ชาย
อืม คนโบราณใส่ไปโลดเนาะใดกะ บางคนกะซื้อพ่อซื้อแม่ตั้งให้นี่ใหญ่มากแล้วก็อยากอายแล้วก็หาเปลี่ยนเอาแล้วบัดนี้โอ้ยบ่หลายเลยล่ะพี่น้องสิได้พ่อล้าอะไรแหละคลิปนั่งอันเจ๊เจี๊ยบนี่ก็ได้
เบิ่งดูจังนาที
เออนั่นแหละตอนนั้นก็สี่แล้วเจ็ดแปดนาทีสิบนาที
ไปอันนั่นติ
ก็สิได้ขึ้นกันแหล้วพี่น้องเอ้ย
ก็สิได้ขึ้นกันแล้วเด้อจ้า
ฝากเป็นกำลังใจให้เจ๊เจี๊ยบด้วยนะคะ เพิ่นกับสิมีช่องคลอดใหม่ของเพิ่นล่ะค่ะ
ฝากส่องน้องไม้น้ำได้เด้อ
กำลังเริ่มค่ะ ซื้อซื้อช่องอะไร
สาวเจ็บบ้านนา
สาวเจี๊ยบบ้านนาพี่น้องเอ้ยบ้านนาหอยหมอค่ะหน้าหอยไห
ปะนาหัวใหญ่
นางกำลังคิดอยากเริ่มเริ่มคิดได้เริ่มค่ะ ยังไม่ได้เอาจริงเอาจังมากมายพี่น้อง
ฝากกดไลค์กดแชร์น้ำหน่อยเด้อ
ฝากเขามาทำความรู้จักกับนางก่อนแน่ก็ได้ค่ะ เจ๊เจี๊ยบบ้านนาค่ะ ฝากด้วยค่ะ เอาไปลาเร็วๆ
แต่ตัวเธอถือไก่
อ้าว ช่องเธอ
ไปสิฉันมือฉันเปื้อนอยู่
ที่ก็ เรียกอำลาพาจากมาไหม
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงกดการไป
ที่นี่ก็พูดฉันไม่อยู่กันเจอ
จับกล้องบ่
เออ
จับตกไปยืน
จับกระดาษทาย
อ้ายเสร็จเรียบร้อยจ้า
เหลืออีกกำหนึ่ง
ได้กำหนึ่งบะ
ก็ทำต้องมาก็อำลาเลย
เสร็จเรียบร้อยพี่น้องสามแล้วแต่ยังเจ็ดสี
กระทายเอาตัวมันมันแล้วติล่ะ
ก็ไม่แล้วไปแล้ว
อย่าไปทายเอาตัวมันมาทันแล้วติ
มันแล้วไปแล้วเลยนั่นน่ะล่ะ
จะแม่นทรายกล้องนะก็ได้
ใช่ให้เบิ่งทั่วทั่ว
บ่เห็นมันสิลายตา
ๆบลายดอกเนาะพี่น้องเนาะมือใหม่ก็ยังสิละโอ้ยลม
จะได้ขึ้นแล้วแหละพี่น้องแดดออกแล้ว
ได้ขึ้นแล้วจ้าบัดนี้
เจี๊ยบเจี๊ยบมาซอยแล้วก็เลยเบิร์ดไว้ค่ะ
อืม คลิปนี้ก็อาจซ้ำนี่แหละเด้อพี่น้องเนาะ คลิปหน้าจังว่ากันใหม่เด้อ ฝากติดตามช่องน้องใหม่ในเด้อค่ะ สาวเจ็บบานนา
อ่า
ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วย
ติดตามนางก่อน
ติดตามนางในเด้อ สงสารนางแน่นางกำลังเฮ็ดช่องใหม่
นางเข่าแล้ว
นางเข่าแล้ว
ตายมือใด
เอาละจำนี่แหละนะพี่น้องเออ
อ้าวแค่ว่ากูจิใจขาด
เออ กูกูอันนั้นน้ำขี้ตมมึงน่ะนะมันล่มกระโดดเนาะน่าน่ะ
อืม
บ๊ายบายเด้อพี่น้อง คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่
โอ้ยยังบ่ไปอยู่บ่เดี๋ยวนี้นะ.